สวัสดีค่ะท่านเจ้าของบริษัทลูกทุกๆคนนะคะก็คิดถึงทุกคนนะคะวันนี้ก็คงเป็นวันที่เราคงจะเน้นหนักเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่กับงาน Expo ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากปีนี้เราไม่ได้จัดงานในที่ไบเทคในเดือนกันยายนเนื่องจากเขาไม่ว่างนะคะทุกท่านคงทราบดีแล้วล่ะว่าเราจะมี Expo ไปทุกๆภูมิภาคและวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะมีกันนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ในที่จะออกในเดือนนี้นะคะไม่ไม่หลายตัวมากแต่แต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจอย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากนานๆเราจะมีโอกาสได้คุยกันแบบใกล้ชิดทุกๆศูนย์แล้วก็เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้นะคะหมอก็คิดว่ามีหลายๆอย่างที่หมอคิดว่าอยากจะเป็นทิปส์เอามาฝากนะคะในช่วงไตรมาสที่สามค่ะมีข่าวดีๆมาฝากนิดนึงนะคะกลางไตรมาสสามต่อไตรมาสสี่เนี่ยหลายคนเนี่ยนะคะก็ดูโทรทัศน์บ้างอ่านหนังสือพิมพ์บ้างก็มีไลน์มาถามหมอบ้าง Facebook มาถามหมอบ้างโทรมาถามหมอบ้างว่าคุณหมอเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงคะและเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวหมอเองเนี่ยหมอก็อยากจะคุยกันในฐานะที่ทุกท่านเป็นเจ้าของบริษัทนะคะว่าหมอเองเนี่ยหมอก็ติดตามข่าวสารใกล้ชิดทั้งสภาพเศรษฐกิจของโลกใบนี้รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องยอมรับก็คือกำลังซื้อมันอาจจะไม่เยอะจริงอย่างที่ว่านะคะและเงินมันก็อาจจะถูกจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นอันนี้คือสิ่งที่เราเรารู้กันนะคะแต่เวลาหมอเจอพวกเราเนี่ยนะคะหมอจะพูดเสมอเลยว่าอย่าลืมนะว่ากิฟฟารีนเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากธุรกิจอื่นตรงที่ว่าถึงแม้เราจะมีสินค้าที่คนซื้อกินซื้อใช้ได้สินค้าของเราก็มีจุดเด่นตรงที่ราคาไม่สูงแล้วก็คุณภาพดีและพวกเราทุกคนก็เป็นเจ้าของนะคะอีกอย่างหนึ่งเราก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่ถือว่ามันสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือเรามีสินค้าที่เรียกว่าอาชีพนะคะธุรกิจของเราเนี่ยสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างกิจการให้กับหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจไม่ดีแต่ถ้าพวกเราพร้อมพร้อมไหมคะ ถ้าพวกเราพร้อมเนี่ยเราโตสวนกระแสได้อยู่แล้วนะคะมีทิปส์นิดหน่อยมาฝากนะคะว่าในยุคนี้เวลาเดินไปไหนในฐานะที่ทุกท่านเนี่ยเป็นผู้นำของกิฟฟารีนนะคะหมออยากให้ท่านทำท่าให้มีพลังและดูเข้มแข็งตลอดเวลาไหนลองทำท่ามีพลังให้หมอดูหน่อยสิคะ จริงไหมนะคะเพราะถ้าเกิดเราดูมีพลังแล้วเข้มแข็งเนี่ยคนก็มองมาดูเราเขารู้สึกว่าอุ๊ยน่าอยู่ใกล้นะน่าเข้าใกล้นะดูซิเศรษฐกิจไม่ดีพี่เขายังดูกระปรี้กระเป๋าดูทรงพลังดูเข้มแข็งนะคะเราคงไม่ทำท่าหงอยไปตามกระแสใช่ไหมนะคะคงไม่ทำท่าหงอยๆให้ดาวไลน์ดูนะคะทรงพลังแล้วก็เข้มแข็งก็บางทีวันนี้เราต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่าตาเราคงจะต้องมองว่าสังคมที่น่าจะใช้สินค้าของเราได้ดีเนี่ยก็น่าจะเป็นสังคมที่มีกำลังซื้อพอประมาณนะคะกำลังซื้อพอประมาณถ้าวันนี้เนี่ยเราไปชวนคนที่เขากำลังลำบากมากๆหมอเชื่อว่าท่านชวนมาทำธุรกิจง่ายนะคะแต่ชวนมาทำธุรกิจง่ายเนี่ยก็จริงแต่เวลาที่เขาจะใช้สินค้าหรือสังคมรอบตัวของเขาจะซื้อสินค้าใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ง่ายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็อยากจะยืนยันข้อหนึ่งนะคะอยากให้ท่านเชื่อหมอนะหมอว่าแบรนด์ของกิฟฟารีนเป็นแบรนด์ที่ดีและคนไทยเนี่ยเขาไม่ได้ต่อต้านแบรนด์ของเราเลยจริงไหมคะ นะคะเขาไม่ได้ต่อต้านสินค้าของเรา เขาไม่ได้ต่อต้านแบรนด์ของเรา เขามองแบรนด์ของเราเป็นธุรกิจที่ดีธุรกิจหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านพยายามทำความรู้จักกับคนใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ up ตัวเองให้มีสังคมที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นได้ไหมคะ เรามาเข้ากันเรื่องของงาน Expo นะคะ ตอนนี้บัตรก็เริ่มมีจำหน่ายแล้วนะคะ หมอมานั่งคิดดูนะคะ หมอก็ดีอย่างหนึ่งนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจัดงานที่ไบเทคเดือนหน้าเนี่ยหมอก็ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ทุกท่านเดินทางมาที่ไบเทคลำบากหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอสุหมอก็ว่าดีเหมือนกันที่งานครึ่งปีเนี่ยหมอเดินไปหาทุกท่านในทุกๆภูมิภาคเองนะคะ แต่ขณะเดียวกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดงานใหญ่ไซส์ของงานใหญ่เหมือนไบเทคแต่ก็มีทุกอย่างครบครันนะคะ ฝ่าย Event Marketing ของเราก็เตรียมงานอย่างดีที่สุดนะคะและเราก็คาดหวังว่าในแต่ละแห่งที่เราไปเนี่ยก็จะมีผู้เข้าชมนะคะนิทรรศการของเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามพัน คน โดยเฉพาะกรุงเทพก็น่าจะมีถึงประมาณกรุงเทพและภาคกลางน่าจะได้ถึง สี่พัน คน บวกทุกแห่งที่เราจัดแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นงานของเราชื่อว่า Great Product Great Success นะคะ ถ้ามันมี Product หรือผลิตภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จของเราก็ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ หมอจะบอกว่า ห้าร้อย คนแรกในทุกภูมิภาคมีรางวัลพิเศษ หนึ่งพัน คนแรกในกรุงเทพและภาคกลางเนื่องจากคนเยอะกว่านะคะ มีรางวัลพิเศษ คนที่มาทีหลังไม่ได้รางวัลพิเศษ แต่ก็มีรางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะ แต่ถ้ามาเช้าดีกว่าไหมคะ เพราะว่าท่านจะมีเวลานะคะ เรามีห้อง mini stage ที่มันไม่เล็กเลยนะนะคะ เป็นเหมือนห้องประชุมขนาดกลางเลยเข้าไปได้ร้อยสองร้อยคนเลยนี่น่ะ มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนพูดเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องโน้น แต่ห้องใหญ่เราจะเริ่มตอนเที่ยงครึ่ง แต่ว่าห้อง mini stage เนี่ยก็จะเหมือนกับไบเทคอะนึกออกไหมคะ มันจะเริ่มแต่เช้าเลย เข้ามารับฟังความรู้ต่างๆ บูธผลิตภัณฑ์ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ เราก็จะมีสินค้าที่เรามีโฆษณา สินค้าที่เรามีสินค้าเดิมแต่ว่าเด่นๆมาแสดงบูธด้วยนะคะ แล้วขณะเดียวกันก็มีสินค้าใหม่ๆด้วยนะคะ แจ๋วมากเลย แต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยค่ะจะเป็นตอนที่ทุกคนเนี่ยจะเดินเข้าไปในห้องนะคะ และในห้องเนี่ยเราก็จะมีการเสวนาที่มีรสมีชาติสนุกสนานมาก หน้าตามันจะไม่เหมือนเสวนาหรอกนะคะ แต่มันเหมือนจะมี testimonial ที่ได้ใช้ ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเนี่ย แล้วเข้ามาเล่าจุดขายว่าเขาใช้แล้วดียังไง แล้วถ้าเกิดท่านจะเอาไปใช้ หรือเอาไปขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย ท่านจะมีวิธีพูดได้ยังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายอย่าง มีการลุ้นรับรางวัลอะไรมากมายเลยนะคะ เอ่อ รางวัลก็เป็นรางวัลใหญ่ๆ ไม่น้อยเลยนะคะ ซึ่งรายละเอียดท่านคงจะมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีวิทยากรที่มาพูดเรื่องความรู้ต่างๆ มีคุณหมอตั้มของเราด้วย มีอาจารย์เป้นะคะ มีหมอ และก็ท้ายที่สุดก็จะมีพิธีประดับเข็มค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเราได้รับการร้องขอมาว่า เอ่อ ทุกปีตอนที่เรามีงานไบเทคก็จะมีพิธีประดับเข็มตั้งแต่พาราไดซ์นะคะ แต่ในภูมิภาคเนี่ยเราจะประดับเข็มตั้งแต่โกสตาร์ค่ะนะคะนะคะ เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเยอะมากก็เลยเป็นเมอร์คิวรีใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนะคะ อันนี้รายละเอียดนะคะนะคะแปดกันยาเราเจอกันที่กรุงเทพนะคะ หอประชุมธรรมศาสตร์รังสิต สิบห้า กันยาขอนแก่นนะคะ หอประชุมกาญจนา ยี่สิบสอง กันยาระยองค่ะ ที่โรงแรมโกลเด้นซิตี้ ยี่สิบเก้า กันยาที่สงขลาโรงแรมกรีนเวิลด์พาเลสนะคะ หก ตุลาพิษณุโลกโรงแรมอมรินทร์ลากูนค่ะ สิบสาม ตุลาสุราษฎร์ธานี นิภาการ์เด้น และสุดท้ายค่ะ ยี่สิบ ตุลาที่เชียงใหม่ โรงแรมเชียงใหม่ภูคำนะคะ บัตรเข้างานมีราคาเดียวคือร้อยบาทนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แพงเลยนะคะ มีเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยใช่ไหมนะคะ อร่อยด้วยนะ เพราะเขาไปชิมกันมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าจะได้เจอทุกท่านนะคะ ทุกจังหวัดทุกภูมิภาคในงาน Expo ของเรา รวมทั้งทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยใช่ไหมคะ นะคะ เรามีเรื่องตื่นเต้นอะไรมากมายนะคะ ที่หมอก็คิดว่าหมอพูดมานานแล้วล่ะนะคะ อยากจะเชิญผู้ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายสายงานการตลาดของเราอาจารย์พงศ์วสุมาเล่านะคะ ว่าเรากำลังมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เพื่อต้อนรับนะคะ คนที่เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะ ที่ทรงพลังของเราค่ะ เชิญอาจารย์เอกค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอนะครับ เรียนท่านนักธุรกิจและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ สิ่งที่อยากจะเล่าเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่าเราคิดว่าหลายๆ ครั้งที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยเราค้นพบว่าสถิติของคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเราเนี่ยเริ่มที่จะมีกลุ่มคนที่อายุไม่มากเนี่ยก้าวเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจของกิฟฟารีนมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีทายาทของนักธุรกิจเองนะครับที่ส่งทายาทเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจเนี่ยจำนวนมากขึ้นด้วย คุณหมอก็บอกว่าจะทำยังไงให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจ โดยเรียนรู้ผ่านรูปแบบของการนำเสนอรูปแบบใหม่ๆบ้าง แล้วก็มีทิศทางทางการตลาดให้เขาเห็นว่าโลกวันนี้เนี่ยธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นทางเลือกสุดท้าย แต่กลับจะเป็นธุรกิจที่เป็นทางเลือกแรกด้วยซ้ำไปสำหรับการตลาดในยุคใหม่นี้นะครับ เราก็เลยมีการจัดทำเป็น Pilot Project นำร่องขึ้นที่โรงแรมอินทราก่อนนะครับ เราใช้ชื่อการจัดกิจกรรมนี้เป็นห้องสัมมนาเป็นหลักสูตรต่อเนื่องนะครับ Young Executive Entrepreneur นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็เพิ่งไปเรียนมานะคุณหมอคำว่า Young จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็สามารถตัดตัด curve ที่อายุเนี่ยเขายัง curve อยู่ที่ สามสิบห้า ด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ที่ที่ไปเรียน แต่สำหรับ
งั้นเรื่องห้องนี้ก็ยังหมดสิเมื่อกี้เราบอกว่าสามห้าใช่ไหม
อ่ายังหมดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันทางการตลาดเขาก็บอกว่าในเชิงของ thinking หรือความคิดเนี่ยถ้าใครที่อายุเกินแล้ว แต่ยังคงมีความคิดเหมือนกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆนี้อยู่ ก็ยังถือว่ายังเป็นคนทันสมัยนะครับ คนทันสมัยเมื่อวานเราก็คุยว่าสังเกตง่ายๆ วิธีการใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว โทรศัพท์ของคนทันสมัยเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องถ่างได้ครับคุณหมอ ถ่างหมายความว่าถ่ายรูปเสร็จมันจะถ่างเลื่อนหน้าจอได้แล้วก็สไลด์ได้ อันนี้ก็แปลว่ายังมีความทันสมัยอยู่นะครับ ทีนี้ถามว่ากิจกรรมในห้องนี้เราจะมีอะไรกันบ้าง
เรามีเมื่อวานเป็นวันแรกค่ะสนุกสนานตื่นเต้นมากค่ะ
ครับ เมื่อวานเป็นวันแรกนะครับ ก็เราจะมี สิบสอง หลักสูตรครับคุณหมอ แล้วก็ท่านผู้ชมรวมทั้งท่านนักธุรกิจครับ สิบสอง หลักสูตรนี้จะเป็น สิบสอง หลักสูตรที่เข้มข้น เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ของคนเป็นเจ้าของกิจการ วิธีการในการเป็นเจ้าของกิจการ และโดยเฉพาะเคล็ดลับการอยู่ในกิฟฟารีนให้ประสบความสำเร็จนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในห้องสัมมนาพิเศษนี้เนี่ยเราแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกเราบรรยาย สิบสอง หลักสูตร สัปดาห์ละ หนึ่ง หัวข้อ กับอีกอีกช่วงที่สองเนี่ยเรามีหัวข้อพิเศษครับ ซึ่งหัวข้อพิเศษเนี่ยเดือนนี้จะเป็นหัวข้อที่เป็นการบรรยาย และเดือนถัดไปก็จะสลับกับ motivate บ้าง สลับกับเสวนาบ้าง เรามาดูดีกว่านะครับว่า สิบสอง หลักสูตรพิเศษเนี่ยเรามีเรื่องอะไรกันบ้าง เมื่อวานนี้เราชวนผู้ฟังมาจับตาเทรนด์ของการตลาดโลกครับว่าโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันนี้เนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นยังไง สินค้าในตลาดโลกที่กำลังมาแรงเป็นยังไง และเราจะต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างนะครับ เราก็ค้นพบว่า Generation Y เนี่ยคือ Generation ของคนที่เกิดตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นไป แต่มันมี Generation หนึ่งเกิดขึ้นมาใหม่ครับเป็นศัพท์ทางการตลาดเขาเรียก Generation Me ครับคุณหมอ Generation Me ก็คือไม่ว่าฉันจะเกิดปีพศอะไรก็ตามแต่เนี่ยฉันจะเอาตัวฉันเนี่ยไปอิงกับ Generation ล่าสุดอยู่เสมอ คนที่มีพฤติกรรม Generation Me เนี่ยคือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปตัวเองครับคุณหมอ อ่าใครที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บยื่นปุ๊บแชะปั๊บเนี่ย
เอ่อคุณ คุณป้าสำอางยังถ่ายรูปตัวเองอยู่
อ่า
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับเขาบอกว่า
ป้ารีบยกขึ้นมาเลย
อ่าใครที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมีการถ่ายรูปตัวเองนี่คือ Generation Me คือเอาตัวเองเป็น center แล้ว
อ๋อพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์เอกถึงพยายามยกโทรศัพท์มาถ่ายทั้งวัน
<laughs> พยายามเป็น Generation Me นะครับ แล้วเขาก็จะมองว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับ เพราะเขาถ่ายรูปตัวเองแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพตัวเองบ่อยๆ ไม่ทราบที่นั่งในห้องนี้ ภาพที่โพสต์ลงไปแต่งบ้างไหมครับ แต่งเหมือนตัวจริงไหมครับ อันไหนสวยกว่า อ่านะ นี่คือพฤติกรรมครับ เพราะฉะนั้นเรามาจับตาเทรนด์การตลาดโลกเสร็จ อังคารที่สามเอ่อกันยา เราจะก้าวสู่การเป็นเจ้าของกิจการอย่างเต็มรูปแบบ เราจะมาดูกันนะครับว่า how to be entrepreneur เนี่ยเขาจะต้องออกสตาร์ทยังไง เราจะเอาสิ่งที่คุณหมอต้อยเคยเล่าให้ฟัง กับสิ่งที่คนที่เป็นผู้ประกอบการที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาออกสตาร์ทยังไงนะครับ
กูรูทางการตลาด
how to be entrepreneur นะครับ และเราก็จะวงเล็บไว้ว่า ถ้าวันนี้คุณไม่มีทุนมาก คุณก็เป็นเจ้าของกิจการได้นะครับ พอสัปดาห์ที่สาม วันที่สิบกันยา เราจะคุยกันว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จในธุรกิจ Network Marketing เนี่ยธุรกิจ Network Marketing เขาต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันดับสัปดาห์ที่ สี่ สิบเจ็ด กันยา เราจะคุย Giffarine โมเดลแล้วครับ เส้นทางสู่ความสำเร็จกับโมเดลธุรกิจ Giffarine ซึ่งจริงๆแล้วเราได้นำเสนอรูปแบบของ Giffarine มาตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วนะครับ ว่ามีความเหมาะสมกันยังไงบ้าง แต่โมเดลของ Giffarine เนี่ยเราจะทำให้เขาเห็นว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนยังไงบ้าง และสามารถที่จะทำเรื่องราวธรรมดาธรรมดาให้เป็นรายได้มหาศาลได้ยังไง สัปดาห์ที่ ห้า วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเราจะคุยกันเรื่อง Benefit Plan เราจะมาดูครับว่าโอกาสและการรับรายได้ในช่องทางต่างๆของ Giffarine เนี่ยเขารับกันยังไง เราจะเปิดประตูรับเงินของ Giffarine ให้ผู้ฟังได้ดูครับว่า ประตูแต่ละประตูเนี่ยมีวิธีเปิดเข้าไปเอาขุมทรัพย์ใน Giffarine อย่างไร สัปดาห์ถัดมา เราจะมาคุยกันเรื่อง Product for Success ผลิตภัณฑ์คุณภาพเครื่องมือสู่ความสำเร็จ พอมาถึงสัปดาห์ต่อไปเราก็มาดูเทคนิคการนำเสนอธุรกิจ การเปิดใจแล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ว่ายุคนี้เนี่ยความเนียน เราเคยได้ยินคำว่าความเนียนนะคุณหมอ การขายคือไม่ขาย เปิดใจคือไม่เปิด ชวนคือไม่ชวน โอ้ศิลปะชั้นสูงเนี่ยไอ้เทคนิคของการทำอะไรแบบเนียนๆเนี่ยยุคนี้เขาทำกันยังไงนะครับ
จะฝากท่านผู้นำทุกท่านนะคะ เราก็อยู่กันมา สิบเจ็ด ปีกว่าแล้วนะคะ หลายท่านก็เริ่มมีทายาทแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เหมาะกับทายาทของท่านนะคะ ให้เขาได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งที่พ่อแม่ได้สร้างเอาไว้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการที่คนรุ่นเขาสามารถปฏิบัติต่อได้
ครับในส่วนของผมก็มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่นำเสนอไปนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้ที่อยากจะให้ตั้งใจฟังนั่นก็คือ New Product ด้วยนะครับคุณหมอเพราะว่า
ใช่ค่ะซึ่งน่าสนใจ
เรียกว่า
มากๆค่ะ
ผมวิเคราะห์ได้เลยว่า New Product เนี่ยจะทำให้ตลาดในช่วงครึ่งปีหลังของเราเนี่ย
คึกคักและสนุกสนานอย่างแน่นอนค่ะ
มีความคึกคักมากขึ้นนะครับ และผมเชื่อว่าท่านท่านที่ชมรายการแล้วก็ท่านนักธุรกิจทุกท่านจะชื่นชอบด้วย งั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวคุณหมอจะเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะขอขอบคุณอาจารย์พงศ์พสุมากนะคะ